ส่วนของลูกป้อนนกแก้วริงเน็ตไม่มีแล้วนะทุกคนส่วนมากจะเป็นสีเหลืองสีขาวหรือสีฟ้านะครับถ้าเราเห็นลูกป้อนในช่วงนี้แต่สีเขียวหรือสีพื้นฐานหลักพันนี้อาจจะยังไม่มีนะครับเพราะว่าหมดฤดูของเขาแล้วนะจะเข้าหน้าฝนแล้วตามที่เราเห็นจะเป็นพวกตัวที่โตจากลูกป้อนขึ้นมาแล้วมาเป็นจะเริ่มเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี้เราก็ต้องดูด้วยนะครับเพราะว่ามีราคาที่ถูกมากๆเลยอยู่ที่ 1,000 บาทในการเลือกซื้อนี้พวกนี้เขายังดูเพศไม่ได้เราก็ต้องตรวจเลือดเขานะครับจริงๆนกแก้วลิงเน็ตจะดูเพศได้ก็หลักปีขึ้นไปเลยนะเขาจะมีวงแหวนที่คอตามชื่อของเขาเลยนะครับขนาดตัวเขาก็ใหญ่กว่าซันนิดนึงแล้วก็จะเป็นจงอยปากสีแดงหางเขาจะยาวมากๆเลยนะพวกนี้ไม่ติดพรบสามารถเลี้ยงได้ทั่วไปเลยนะสำหรับนกแก้วลิงเน็ตเพราะว่านกแก้วลิงเน็ตเขาอาจจะคล้ายคลึงกับพวกโม่งอินเดียหรือโม่งของไทยหรือพวกแขกเต้าจะเหมือนกันแต่ว่าเราจะสังเกตตรงปีกตรงคอของเขาแล้วก็ตรงเท้าด้วยนะครับถ้าเป็นนกแก้วไทยเท้าเขาอาจจะเล็กกว่าพวกนี้แต่ว่าถ้าเป็นโม่งอาจจะตัวโตกว่าลิงเน็ตได้นะครับ
สวัสดีครับทุกคนในช่วงเช้าของวันนี้เราก็อยู่กันที่หน้าตลาดจตุจักรนะนานๆทีเรามาเข้าฝั่งทางด้านหน้าพี่ก็จะมาถ่ายทุกคนดูว่าฝั่งทางด้านหน้าของตลาดจตุจักรเป็นแบบนี้นะทุกคนจริงๆตรงนี้เห็นไหมเป็นตลาดปลาแล้วก็จะเป็นพวกสัตว์น้ำเหรอทุกคนไม่ว่าจะเป็นเต่าปลาแล้วก็เป็นพวกแบบกบแล้วก็หอยจะเป็นหอยหรือปูเสฉวนก็ยังมีนะทุกคนแต่จะมีพวกโหลปลาหรือแบบที่ใส่ปลาไปเลี้ยงตามคอนโดนี้ก็มีเครื่องฟอกอากาศแล้วก็จะเป็นในส่วนของไดน้ำอะไรเยอะแยะมากมายสำหรับปลานะฝั่งทางด้านนี้จะติดกับที่เราจอดรถจะเป็นมิกจตุจักรฝั่งนี้เห็นไหมตอนเราเข้าเราจะเดินไปฝั่งทางด้านข้างฝั่งนู้นแล้วก็ไปเข้าอีกประตูนึงแต่วันนี้เรามาฝั่งทางด้านหน้าเป็นประมาณนี้เลยในช่วงของ เที่ยงคนก็ค่อนข้างที่จะมาเยอะแดดค่อนข้างที่จะร้อนนะวันนี้เราก็มาดูในส่วนของ ราคาลูกป้อนเหมือนเดิมแต่ว่าเดี๋ยวพี่พาเดินไปดูฝั่งทางด้านหน้าประมาณคร่าวๆนะว่าเป็นยังไงแล้วก็พี่ไม่ได้แพนกล้องไปแล้วก็ถ่ายไปนะเพราะว่าอาจจะไปติดหน้าคนอื่นได้ส่วนมากการติดหน้าคนอื่นมันยุ่งยากนะครับเผื่อเขาแบบไม่ชอบให้ถ่ายรูปหรืออะไรเดี๋ยวมีปัญหากันอีกทีนึงวันนี้เรามาจตุจักรมาเช็คราคาแล้วก็มาดูส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของ cockatiel นะก็ยังมี cockatiel จริงๆ cockatiel มันราคาไม่ขึ้นไม่ลงหรอกที่เช็คเพศแล้วตามที่พี่เห็นก่อนหน้านี้อยู่ที่ 1,350 บาทนะสำหรับตัวที่รู้เพศผู้เมียแล้วนะครับใครที่อยากเอาไปเข้าคู่พวกสีลูติโนหรือ normal นี้ ก็จะเป็นฝั่งทางด้านในจะเป็นพวกสัตว์ปีกนะครับแล้วก็จะเป็นวอลกิ้งก่าอะไรแต่ข้างหน้านี้จะเป็นสัตว์น้ำซะส่วนใหญ่นะครับโอเคเราไม่รอช้าเราจะไปดูกันเลยนะครับแต่ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนที่ว่าที่นี่มีนกป่วยอะไรมากมายจริงๆพี่ไม่อยากให้คิดในส่วนของตัวนี้เพราะว่าทุกที่มีนกป่วยว่าเราจะซื้อทางอินเทอร์เน็ตอะไร หลายๆอย่างหรือแล้วแต่คนพึงพอใจในการเลือกก่อนเอาออกจากร้านร้านให้ตรวจสอบอยู่แล้วนะครับ ทุกคนก็ถ้าใครเลือกไม่ได้เราก็ให้พี่ๆคนขายอะไรเลือกให้นั่นเองก็เป็นประมาณนี้โอเคเราจะไปดูกันเลยนะครับ
สำหรับในฝั่งของด้านหน้านี้ใครที่ชื่นชอบปลาสวยงามไม่ว่าจะเป็นปลาหางนกยุงปลากัดอะไรมากมายอ่ะทุกคนตัวละ 20 บาทเองนะครับสำหรับปลากัดในสายของสายพันธุ์นี้พี่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นสายพันธุ์อะไรแต่ค่อนข้างที่จะมีสีที่สวยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงปลาแบบหรือการเพาะเลี้ยงของปลากัดนี้พี่เขาก็มีแยกเพศให้มั้งในส่วนต่างๆของปลาคาร์ฟจะค่อนข้างถูกมากๆเลยนะสำหรับตัวพี่จริงๆพี่เป็นคนไม่ค่อยเลี้ยงปลาไม่ค่อยรู้ในเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับปลามากมายแต่ว่าเราก็มาถ่ายทุกคนดูนี้จะเป็นที่ตกแต่งกรงอ๋อไม่ใช่ตกแต่งตู้ปลานะครับทุกคนก็จะเป็นพวกดินเผานะครับก็อาหารปลาจะเยอะแยะมากมายจริงๆอ่ะทุกคนพี่อยากจะบอกว่าพี่เคยซื้อเครื่องกรองน้ำหรือพวกออกซิเจนไปอ่ะบางทีมันไม่ใช้งานนะใครที่ซื้อปลาไปแล้วหรือซื้อที่ใส่หรือที่วางนี้ก็ต้องให้พี่เขาทดสอบในเรื่องของระบบไฟด้วยนะครับเห็นไหมทุกคน100 บาทปลาคาร์ฟเยอะแยะมากมายแต่ว่าในส่วนของการเลี้ยงนี้เขาต้องวัดอะไรมากมายเกี่ยวกับน้ำนะทุกคนพี่ไม่แน่ใจว่าพี่ก็ลองถามดูนะว่าในเปอร์เซ็นต์รอดนี้เขาจะรอดมากน้อยขนาดไหนในการเลี้ยงนะครับสำหรับปลาในฝั่งของด้านหน้าจตุจักรถือว่าเยอะมากๆก็จะมีร้านนกแก้ว1ร้านด้วยนะทุกคนแต่ว่าพี่จะแวะดูเต่าญี่ปุ่นนะครับซึ่งเต่าญี่ปุ่นตัวละ80 บาทเองทุกคนไม่แน่ใจว่ามันถูกหรือมันแพงนะครับ80 บาทนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆสำหรับตัวสีเขียวนะพวกนี้เขาจะตัวใหญ่ประมาณฝ่ามือหนึ่งของเราเลยนะครับก็ถ้าเขาใหญ่สีเขาจะจางลงนะพี่เคยเห็นนะครับแต่ว่าในกรณีการเลี้ยงพี่ไม่แน่ใจว่าเต่าน้ำเขาต้องการแสงแดดไหมนะครับในส่วนของกุ้งก็ยังมีอีกด้วยนะทุกคนซึ่งกุ้งนี้ไม่แน่ใจว่าเขามีชื่อเรียกว่าอะไรแต่ว่าเพื่อนพี่เลี้ยงด้วยนะครับมีตัวสีขาวสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงอีกด้วยนะตัวละ30ไม่แน่ใจว่าแพงหรือเปล่านะครับใครที่เคยเลี้ยงกุ้งก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะทุกคนเห็นตัวสีขาวอยู่นี่ไหมน่ารักมากๆทุกตัวนี้มีแต่ตัวละ30 บาทแล้วก็จะไปดูกบนะครับ กบพวกนี้อ่ะจริงๆอ่ะพี่อยากเลี้ยงนานมากๆเลยนะทุกคนก็ยังไม่มีแบบอุปกรณ์อะไรมากมายแต่ในเรื่องของการเลี้ยงดูพี่ก็ไปสอบถามหรือไปดูในเรื่องของการกินของเขาสามารถให้หัวอาหารอย่างเดียวก็ได้แต่ว่าเราจะให้พวกเนื้อหรือเนื้อปลาก็ได้นะครับทุกคนนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับพี่เขาก็บอกมาอีกทีนึงสำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของนกแก้วค็อกเทลนี้สำหรับใครที่สนใจหรืออยากจะเลี้ยงพี่แนะนำให้เลี้ยงตัวที่ยังไม่เข้าคู่ก็ได้นะครับ ตัวที่เข้าคู่ก็โอเคหน่อยเพราะว่าเขาสามารถจับผู้เมียได้แล้วแต่ว่าตัวที่ทุกคนเห็นอยู่นี้จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่โตจากลูกป้อนอาจจะไม่เชื่องเท่าไหร่แต่เขามีความน่ารักน่าเอ็นดูนะครับที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ตัวละ 1,200 บาทสำหรับลูติโน่ก็ 1,500 บาทนะครับไม่แพงนะทุกคนในการเช็คเพศนี้พี่เขาก็มีบริการให้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าพี่ไม่ได้ถามนะครับก็ใครสนใจลองมาเดินดูได้แต่ว่าถ้าอยากเลี้ยงพ่อพันธุ์แบบคืนทุนนี้อยากจะแนะนำเป็นลูกป้อนนะครับลูกป้อนของเขานี้ราคาจะเริ่มต้นที่900 บาทนะสำหรับลูติโน่ก็อยู่ที่ 1,300 บาทนั่นเองราคาก็ขึ้นจากวิกก่อนประมาณ100ถึง200 บาทนั่นเองทุกคนน่ารักมากๆที่เห็นหัวล้านนี้จริงๆไม่ใช่แค่สีลูติโน่นะสี normal ธรรมดาก็มีแต่ว่า normal จะมีน้อยแต่ว่าสีลูติโน่จะชอบหัวล้านนะมีหลากหลายไซส์ให้เราเลือกใครที่ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่อาจจะเช้าค่ำก็แนะนำเป็นขนคุมนะครับพวกนี้กำลังหัดแทะพวกอาหารไข่หรือเมล็ดธัญพืชต่างๆไม่ว่าจะเป็นพืชผักก็สามารถแทะได้ในวัยนี้ เขาจะเรียนรู้ถ้าเราให้เขากินผลไม้อย่างเช่นแอปเปิลปอกเปลือกเอาเมล็ดออกนี้เขาก็จะกินผลไม้เก่งมากๆแต่ว่า cockatiel ที่พี่เคยเลี้ยงมาเขาชอบกินมะระแล้วก็ตะไคร้อีกด้วยนะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพ่อแม่พันธุ์ของนกแก้วเลิฟเบิร์ดนี้นกแก้วเลิฟเบิร์ดตามที่ทุกคนรู้จักว่าในเรื่องของสีสันในเรื่องของราคาเขาค่อนข้างจะมีราคาถูกมากๆตัวละ 450 ถึง 550 บาทสำหรับพ่อแม่พันธุ์นะครับทุกคนน่ารักมากๆเลยนะในการคะสีการเข้าคู่นี้ก็แล้วแต่ผู้เลี้ยงที่ชอบในส่วนของสายสีขาวสีฟ้าหรือสีเขียวนะจริงๆพวกนี้เขาเป็นสีพื้นฐานของนกแก้วเลิฟเบิร์ดนะสามารถพบเจอได้ทั่วไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งลูกป้อนไซส์ขนหนามขนคุมหรือขนพายนี้ตามที่เราเห็นนะราคาถูกมากๆเลยนะครับถ้าเราไปซื้อนี้ก็อย่าต่อราคาให้มากเพราะว่ามันเลยราคาพื้นฐานที่แบบลดลงตลอดเลยนะทุกคนก็400ขึ้นไปนี้ถือว่าถูกนะครับไม่เกิน650 บาทนะสำหรับลูกป้อนนกแก้วเลิฟเบิร์ดนั่นเองสำหรับพ่อแม่พันธุ์ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้น่าจะเป็น double two หรือพวกลูติโนราคาอาจจะอยู่ที่600 บาทนะครับแต่ก่อนอยู่ที่ตัวละ 1,000 นะอันนี้ก็ถือว่าถูกมากๆใครที่อยากเพาะเลี้ยงสีสูงแนะนำให้เป็นพวกนี้เพราะว่าราคาลูกป้อนเวลาออกมาจริงๆอ่ะราคาจะเริ่มตั้งแต่600ถึง700 800 บาทก็ได้นะครับสำหรับสีนี้สวยมากๆสำหรับพ่อแม่พันธุ์ของนกแก้วหงส์หยกที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ไม่ใช่ฮอลแลนด์นะครับพวกนี้ตัวโตมากๆพวกนี้เป็นหงส์หยกอังกฤษนะครับพี่ก็ได้ถ่ายมาให้ทุกคนดูทุกคนรู้ไหมครับว่าตัวละเท่าไหร่มาวันนี้ตัวละ450 บาทนะครับทุกคนถ้าใครเอาคู่หนึ่งก็อยู่ที่800 บาทนั่นเองน่ารักมากๆเลยนะสีของเขาก็เหมือนนกแก้วหงส์หยกทั่วไปเหมือนสีของฮอลแลนด์ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองฟ้าอ่อนสีม่วงแล้วก็สีเขียวเหมือนกันนะแต่ขนาดตัวลำตัวแล้วก็ตรงคางของเขาอ่ะจะย้อยลงมากว่าพวกฮอลแลนด์นะอาหารการกินของเขาก็กินเหมือนกับนกแก้วหงส์หยกธรรมดาเลยพวกนี้ก็ชอบเล่นน้ำเช่นกันใครที่สนใจแบบหงส์หยกขนาดใหญ่ก็เอาเป็นหงส์หยกอังกฤษไปก่อนนะครับแต่ว่าพี่มีฮอลแลนด์ให้ทุกคนดูด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนี่อันนี้จะเป็นฮอลแลนด์นะเริ่มต้นที่80 บาทจนไปถึง150 บาทเลยนะสำหรับพวกฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ก็สวยเหมือนกันแต่ขนาดตัวเขาอาจจะไม่ใหญ่เหมือนพวกอังกฤษเนี่ยเป็นแบบทุกคนเห็นเลยสังเกตนกแก้วหงส์หยกแก่ไม่แก่เราจะดูหัวนะครับ ถ้าหัวเขาล้านแบบนี้ทุกคนเห็นไหม เขาจะเป็นตัวที่โตแล้วพร้อมผสมหรือพร้อมจับคู่ แต่ว่าถ้าตัวไหนที่ยังมีขีดอยู่หน้าผากแสดงว่าเขายังตัวเล็กหรือ เป็นยังเป็นเด็กอยู่นะครับ ทุกคนน่ารักมากๆทุกคนเห็นตัวเหลืองตาแดงอยู่นี่ไหมก็ราคาเหมือนกับเพื่อนเลย100 บาทนั่นเองทุกคนน่ารักมากๆเลยนะจริงๆพวกหงส์หยกอ่ะมีเยอะแยะมากมายให้เราเลือกเลยนะครับแต่ละร้านราคาอาจจะไม่เหมือนกันนะบางร้านอาจจะอยู่ที่80บางร้านอาจจะอยู่ที่100บางร้านอาจจะอยู่ที่150 บาทเพราะว่าบางตัวอาจจะเป็นคัดเกรดนั่นเองเราจะมาดูลูกป้อนนกแก้วฟอร์พัดนกแก้วฟอร์พัดที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ราคาจะเริ่มต้นที่300 บาทขึ้นไปเลยนะครับทุกคนไม่อยากให้ต่อนะเพราะว่าพักนี้ลูกป้อนนกแก้วถูกมากๆแบบมากที่สุดเลยนะครับทุกคนก็จะมีสี blue สี green ตามที่เราเห็นทั่วไปเลยนะครับราคานี้ถือว่าถูกสุดๆเพราะว่าจริงๆราคาเริ่มต้นของสี green นี้600กว่าบาทเลยนะสีฟ้านี้ก็อยู่ที่800ถึง 1,000 เลยนะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะอยู่ที่หลักร้อยนะครับสำหรับราคานี้ใครที่ไปพบเจอพี่ก็อยากจะบอกว่าอย่าต่อนะครับเพราะว่ามันถูกมากๆเลยสำหรับฟอร์พัดใครที่เคยเลี้ยงฟอร์พัดก่อนหน้านี้ราคานี้ไม่มีแน่นอนนะทุกคนสำหรับสายพันธุ์ต่อมานี้เราจะมาดู blackhead kite กันนะพวกตระกูล kite นี่เขาก็น่ารักเช่นกันแต่ว่าเขาจะหางสั้นขนาดตัวเขาใหญ่กว่า sun conure ขึ้นมาอีกนะครับแต่อาจจะมีหางที่สั้นมากๆในราคาตัวโตพี่ไม่รู้จักในส่วนของราคาตัวโตเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวโชว์ร้านนี้ก็น่าจะเป็นร้านเปิดใหม่มั้งพี่ไม่แน่ใจว่าพี่เพิ่งเดินมาเจอนะครับพี่ก็เลยถ่าย blackhead kite ทุกคนดูแต่ว่ามีลูกป้อนให้ทุกคนดูด้วยนะครับลูกป้อนนี้อยู่คนละร้านกันนะครับตัวนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่ที่ 14,000 บาทนั่นเองทุกคนน่ารักมากๆเลยนะใครที่สนใจนกแก้วแบบขี้เล่นชอบกระโดดไม่ค่อยชอบบินนะเราสามารถเลี้ยง kite ได้เขาน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวพี่จะให้ดูพวก African Grey อันนี้เป็นทิมเน่นะทิมเน่พี่ถามตัวนี้พี่เขาบอกว่าอยู่ที่ 12 หรือ 12,000 บาทนะครับสำหรับทิมเน่แต่ว่าในส่วนของนิสัยหรือขนาดตัวเขาจะตัวเล็กกว่าพวกคองโก้นะแต่ว่าพี่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาพูดเก่งเหมือนพวกคองโก้ไหมอันนี้จะเป็นคองโก้พวกนี้อาจจะมีราคาแพงมากๆเลยนะอยู่ที่ 18,000 บาทนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นพวกนี้ก็จะมีใบด้วยนะน่ารักมากๆนะสำหรับ African Grey ก็เป็นนกที่ฉลาดมากๆแล้วก็สามารถพูดประโยคยาวๆได้แต่ว่าทางนี้ความจำเขาดีมากๆการพูดของนกขึ้นอยู่กับตัวผู้เลี้ยงหรือการฝึกของเขานะครับทุกคนน่ารักมากๆเลยนะพวกนี้จะเป็นตัวสีเทาแล้วก็หางแดงนะครับสำหรับสายพันธุ์ต่อมานี้ในส่วนของลูกป้อนนกแก้ว ringneck ไม่มีแล้วนะทุกคนส่วนมากจะเป็นสีเหลืองสีขาวหรือสีฟ้านะครับถ้าเราเห็นลูกป้อนในช่วงนี้ แต่สีเขียวหรือสีพื้นฐานหลักพันนี้อาจจะยังไม่มีนะครับ เพราะว่าหมดฤดูของเขาแล้วนะ จะเข้าหน้าฝนแล้วตามที่เราเห็นจะเป็นพวกตัวที่โตจากลูกป้อนขึ้นมาแล้ว มาเป็นจะเริ่มเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี้เราก็ต้องดูด้วยนะครับ เพราะว่ามีราคาที่ถูกมากๆเลยอยู่ที่ 1,000 บาทในการเลือกซื้อนี้ พวกนี้เขายังดูเพศไม่ได้เราก็ต้องตรวจเลือดเขานะครับ จริงๆนกแก้วลิงเน็ตจะดูเพศได้ก็หลักปีขึ้นไปเลยนะ เขาจะมีวงแหวนที่คอตามชื่อของเขาเลยนะครับ ขนาดตัวเขาก็ใหญ่กว่าซันนิดนึง แล้วก็จะเป็นจงอยปากสีแดง หางเขาจะยาวมากๆเลยนะ พวกนี้ไม่ติดพรบสามารถเลี้ยงได้ทั่วไปเลยนะสำหรับนกแก้วลิงเน็ต เพราะว่านกแก้วลิงเน็ตเขาอาจจะคล้ายคลึงกับพวกโม่งอินเดีย หรือโม่งของไทยหรือพวกแขกเต้าจะเหมือนกัน แต่ว่าเราจะสังเกตตรงปีกตรงคอของเขาแล้วก็ตรงเท้าด้วยนะครับ ถ้าเป็นนกแก้วไทยเท้าเขาอาจจะเล็กกว่าพวกนี้ แต่ว่าถ้าเป็นโม่งอาจจะตัวโตกว่าลิงเน็ตได้นะครับสำหรับลูกป้อนสายพันธุ์ต่อมาก็จะเป็นของ Green Cheek นะ จริงๆ Green Cheek มีตลอดปีให้เราเห็นอยู่แล้วนะครับ ใครไปตามตลาดสัตว์เลี้ยงหรือไปร้านขายนกนี้จริงๆนกแก้ว Green Cheek เขาเป็นยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ เขามีมาเรื่อยๆ เพราะว่าคนเพาะค่อนข้างเยอะ ราคาจะเริ่มต้นที่ 700 บาทขึ้นไปเลยนะครับ สี Pineapple ก็อยู่ที่ 1,300 ถึง 1,500 บาทนั่นเองน่ารักมากๆ ใครที่สนใจพวกนกแก้ว Green Cheek ในสายของ จงอยปากสีดำจะเป็น Yellow Side กับ Normal ส่วนจงอยปากสีขาวจะเป็น Cinnamon กับ Pineapple นะทุกคน ซึ่งพี่มี blue pied ไหมทุกคนดูอันนี้จะเป็นเจ้านิวเยียของพี่เอง ซึ่งนกแก้ว Green Cheek เขาจะชอบเล่นน้ำมากๆ แล้วก็สามารถเป็นมิตรกับนกที่แบบเป็น sun conure เป็น crimson conure ที่สามารถที่จะต่อกรกับเขาได้เล่นแรงๆเราก็สามารถเลี้ยงได้เห็นไหมทุกคนในยามเช้านี้เราก็ต้องมีน้ำในแก้วให้เขาเล่นได้นั่นเอง ซึ่งลูกป้อนสายพันธุ์ต่อมาจะเป็นของนกแก้ว sun conure นะครับ sun conure ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้จะเป็นไซส์แรกเกิดขึ้นมาหน่อยจะเริ่มเข้าขนหนามแล้วนะ พวกนี้อาจจะต้องป้อน4เวลาหรือ3เวลาอย่างเน้นๆนะครับ พวกนี้อาจจะเป็นขนที่ pied แล้วจะเข้าขนคุม พวกนี้อาจจะป้อน3เวลาเช้าเที่ยงเย็นนะ ราคาของเขาจะเริ่มต้นที่ 2,200 บาทนะครับ 2,200 บาทนี้ก็ยังถือว่าโอเคมากๆเลยนะ เราก็ยังมีทอนไปซื้อพวกอาหารลูกป้อนนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนราคาของเขาอยู่ที่ 2,500 บาทนั่นเองน่ารักมากๆ ใครที่แบบไม่ค่อยมีเวลาอยากจะเลี้ยงเช้าค่ำนี้แนะนำเป็นขนคุมนะทุกคนดูตัวนี้ ตัวนี้ก็น่ารักเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นพวกที่ขนคุมแล้วอาจจะรู้เรื่องขึ้นมาหน่อยนะครับ ถามว่าเขาร้องบ่อยไหม ถ้าเขาไม่เห็นเราหรือติดเรามากเกินไป sun conure เป็นสายพันธุ์ที่ติดเจ้าของเขาจะร้องแบบร้องไม่ได้ร้องธรรมดานะทุกคนแหกปากได้เลยนะครับเห็นไหมดูแบบนี้เขาน่ารักนะ แต่พอเลี้ยงจริงๆถ้าใครรับในเรื่องของเสียงนกแก้วไม่ได้ sun conure อย่าเพิ่งเอามาเลี้ยงนะครับ เพราะว่าเขาร้องเสียงดังมากๆ พี่รับประกันในเรื่องของเสียงของเขาเลยนั่นเองทุกคนมองอย่างนี้เขาจะน่ารักมากๆเลยนะครับ
ตอนนี้พี่ก็เดินเสร็จแล้วนะพี่ก็ซื้อพวก ห้วยม่วยแล้วก็จะเป็นพวกถั่วกลับบ้านให้กับนกแก้วของเรานะครับโดยทั่วไปแล้วการที่เราจะมาเดินในช่วงบ่ายนี้พี่อยากจะบอกว่าแดดร้อนมากๆราคาลูกป้อนตามที่เราเห็นอ่ะมันก็ยังอยู่คงเดิมอยู่นะไม่ขึ้นไม่ลงแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของกรีนชีคก็ขึ้น100ลด2ขึ้น100เป็นประมาณนี้เราจะไม่ขึ้นแบบเยอะแยะหลักพันยังไม่ถึงนะทุกคนก็ตอนนี้ลูกป้อนมันก็ยังเยอะพอสมควรอยู่ก็เลยมีราคาประมาณที่แบบ700-800 บาทสำหรับสีพื้นฐานนะครับไม่ใช่สีสูงแต่ว่าถ้าเป็นสีพวกสี pineapple พวกนี้ก็ยังอยู่ที่ 1,200 ถึง 1,300 นะครับก็ ราคานี้ก็ถือว่าโอเคนะครับส่วนเรื่องสุขภาพลูกป้อนนะ พี่ก็แนะนำให้ทุกคนไม่ได้เพราะว่าแต่บางทีอ่ะเรามาคนละวันกันมันไม่เหมือนกันนะทุกคนสำหรับลูกป้อนพี่ก็สำหรับใครที่อยากจะซื้อก็เลือกดูดีๆก็ได้ แล้วก็ตัวที่ป่วยมีไหมถามว่าพี่เห็นไหมพี่ก็มองดูพี่ก็เห็นนะครับแต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้เพราะว่า เราก็มีนกที่บ้านถ้าเราจะซื้อนกป่วยไปดูแลมันเดี๋ยวติดนกที่บ้านของเราได้นั่นเองโอเคสำหรับวันนี้บรรยากาศด้านในเป็นประมาณนี้ก็ได้ไปถ่ายฝั่งทางด้านหน้าให้ทุกคนดูก็มีแต่สัตว์น้ำนั่นแหละทุกคนด้านหลังถึงจะเป็นพวกสัตว์ปีกแล้วก็จะเป็นเต่าเป็นกิ้งก่าสัตว์เลื้อยคลานนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้พี่จะกลับบ้านแล้วนะมันร้อนแดดมากๆเลยบ๊ายบายทุกคนไปแล้วเด้อ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่